วันหยุดอยู่กับบ้านทำอะไรทานแบบง่ายๆ มีของในตู้เย็นอยู่บ้าง หาเพิ่มนิดหน่อยก็อร่อยได้แล้ว ด้วยเมนูสุกี้แห้ง เมนูโปรดของใครหลายๆคน ซื้อเขามาทานทีไรรู้สึกคอแห้งหิวแต่น้ำ ไม่รู้ว่าเพราะใส่พี่ชูมากเกินไปหรือเปล่า ทำกินเองดีกว่าสบายใจดี อยากใส่อะไรก็ใส่ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของสุกี้แห้งครับ ก็มีเนื้อหมูครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นหมูสามชั้น ใช้เป็นเนื้อแดงก็ได้ครับ ส่วนไหนตามสะดวก หรือจะใช้เป็นสามชั้นแบบผมก็ได้ครับ วุ้นเส้นครับ แช่น้ำให้นิ่มเลยครับ วันนี้จะเพิ่มความเผ็ดโดยใส่พริกสดตำหยาบลงไปด้วยนะครับ ประมาณ สี่ห้า เม็ด กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ไข่ไก่ มีน้ำจิ้มสุกี้ครับ ผมเลือกใช้เป็นน้ำจิ้มของพันท้ายนะครับ สูตรกวางตุ้งครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือผัก มีผักกาดขาวครับ ผักบุ้งจีน ขึ้นช่าย ต้นหอม ผักบุ้งขึ้นช่าย ต้นหอม หั่นเป็นท่อนนะครับ ก่อนที่เราจะผัดนะครับ สำหรับเครื่องปรุงให้เราผสมรอไว้เลย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทราย ตอนเราผสมใส่น้ำเปล่าลงไปสักสองช้อนครับ จะได้ไม่เสียเวลาตอนผัดนะครับ สำหรับวุ้นเส้นครับ ให้เราใส่น้ำจิ้มสุกี้ ประมาณสักสองช้อนครับ นี่ครับ คลุกเส้นไว้เลย ถ้าเส้นเยอะก็เพิ่มน้ำจิ้มนะครับ คลุกไว้ เส้นก็จะได้ไม่แห้งแล้วก็จะได้เข้ากับน้ำจิ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการผัด ถ้าเราใช้เป็นหมูเนื้อแดง เป็นหมูธรรมดาหรือหมูหมัก เราก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมเจียวปกติแล้วก็ใส่หมูไปตามปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นสามชั้นเนี่ยครับ ให้เรานำมาดาดกระทะนำมาคั่วกระทะก่อน ยังไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ตั้งกระทะให้ร้อนใช้ไฟกลางๆครับ แล้วก็ใส่หมูไปเลย เราจะคั่วหมูให้หอมก่อน จะใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ เราคั่วจนน้ำมันออกนะครับ จนหมูมันเหมือนเรานำหมูมาดาดกระทะก่อนนะครับ มันจะเพิ่มความหอม ครับคั่วกระทะแห้งๆเนี่ยครับ ให้มันหอมก่อน ครับพอหมูเริ่มหอมนะครับ พอเริ่มเห็นน้ำมันเคลือบๆชิ้นหมูเนี่ย เราก็ผลักหมูไปข้างๆหน่อย ใส่น้ำมันพืชลงมานิดนึง ตามด้วยกระเทียมสับครับ ก็เจียวกระเทียมให้หอมครับ วันนี้ผมจะเพิ่มพริกสดด้วยนะครับ เพิ่มความเผ็ดนิดนึง ทีนี้ก็ผัดรวมไปกับหมูเลย เสร็จแล้วก็เตรียมใส่ผักได้เลยครับ ใส่ผักกาดขาวก่อน วันนี้จะเน้นผัก แป๊บเดียวก็ใส่ผักที่เหลือเลยครับ ใช้เป็นไฟกลางๆเลยนะครับ ใส่เครื่องปรุงของเราครับ ตามด้วยน้ำจิ้มครับ พอผักสลดหน่อยเดียวครับ ใส่ไข่ วันนี้ผัดแค่จานเดียวจานใหญ่ๆครับ กินคนเดียวครับ ตามด้วยวุ้นเส้นเลยครับ แล้วก็ผักมากลบ เร่งไฟแรงเลย ไข่จะได้เคลือบวุ้นเส้นนะครับ พอไข่สุกพอไข่เซ็ตตัวนะครับ ไม่ต้องนานแค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ สุกี้แห้งครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ใส่หมูสามชั้น จานใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ของผมนี่ชอบแบบน้ำจิ้มเยอะๆนะครับ วันนี้ทานคนเดียวอีกแล้วครับ กลมกล่อมมากครับ เพิ่มความเผ็ดเข้ามานิดๆ รสชาตินี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เมนูนี้แนะนำเป็นเพื่อนนิดหนึ่งนะครับ ให้เลือกน้ำจิ้มที่เราชอบนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่เราชอบ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เมนูทำง่ายๆครับ ไม่ต้องไปร้านตามสั่ง ทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ